ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทย คำฮิตตามกระแสวันนี้เสนอคำว่าพยากรณ์อากาศ วันนี้เพจพยากรณ์ไทยได้ออกมาเตือนนะคะว่าบริเวณที่มีสีดำในรูปภาพนี้คือบริเวณที่มีอุณหภูมิตั้งแต่ 40 องศาขึ้นไป ตัวอย่างรูปภาพพยากรณ์อุณหภูมิของวันที่ 7 เดือนเมษายน ทางเพจได้ยกตัวอย่างรูปนี้แสดงพยากรณ์อุณหภูมิวันที่ 7 เมษายน เวลา 13 นาฬิกานะคะ อุณหภูมิแทนสีด้วยดังนี้ค่ะ จากรูปภาพนะคะ สีเหลืองเราจะใช้ตั้งแต่อุณหภูมิ 20 องศาขึ้นไป แต่ว่าจะน้อยกว่า 25 องศา สีส้มจะใช้กับอุณหภูมิ 25 องศาขึ้นไป แต่น้อยกว่า 30 องศา สีแดง อุณหภูมิ 30 องศาขึ้นไป แต่น้อยกว่าอุณหภูมิ 35 องศา สีเลือดหมูค่ะ ใช้กับอุณหภูมิ 35 องศาขึ้นไป แต่ว่าน้อยกว่า 38 องศา สีแดงดำ อุณหภูมิตั้งแต่ 38 องศาขึ้นไป แต่ว่ายังน้อยกว่า 40 องศา ส่วนสีดำที่เราเห็นมากที่สุดในรูปภาพนะคะ ใช้แทนอุณหภูมิ 40 องศาขึ้นไป หากใครต้องการทราบพยากรณ์อากาศแต่ละวัน สามารถดาวน์โหลดได้ที่ซูเปอร์แอปฟ้าฝน หรือเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เพจพยากรณ์อากาศไทย ในระหว่างนี้ขอให้ทุกคนระวังฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด อาจจะส่งผลให้เกิดอาการปวดศีรษะ หน้ามืด และก็รู้สึกหายใจเร็วผิดจังหวะได้ ควรหลีกเลี่ยงเมื่ออยู่กลางแดดหรือเล่นกีฬาในสภาพอากาศที่ร้อนจัด สวมเสื้อผ้าที่มีสีอ่อน โปร่ง ระบายความร้อนได้ดี จิบน้ำบ่อยๆ อย่างน้อย 6-8 แก้วต่อวัน หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ชา รวมถึงกาแฟและเครื่องดื่มน้ำตาลสูง ส่วนคนที่ออกกำลังกายแนะนำการออกกำลังกายในที่ที่มีอากาศถ่ายเท และหากออกกำลังกายช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็จะดีกว่า เพราะอากาศไม่ร้อนมากนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำไทยมากขึ้น ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดี